ค่ะวันนี้จะพามาอธิบายวิธีการใช้ muy กับ mucho นะคะ muy กับ mucho เนี่ยแปลว่ามากเหมือนกันนะคะ เขาใช้ต่างกันคือ muy เนี่ยเขาใช้ขยาย adjective กับ adverb นะคะ โดยที่วางไว้หน้า adjective กับ adverb เช่น Mi hija es muy guapa ลูกสาวของฉันเนี่ยสวยมากนะคะ Tú hablas muy bien เธอพูดดีมากนะคะ muy ขยาย bien ที่เป็น adverb นะคะ ต่อมานะคะ mucho เนี่ยขยายนามนะคะ sustantivo ก็คือนามนะคะ กับขยาย verbo นะคะ ก็คือ verb โดยที่ถ้าขยาย sustantivo เนี่ยเขาจะอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วจะผันเพศผันพจน์ตามคำนามที่ตามมานะคะ โดยเป็นได้สี่รูปคือ mucho
ถ้านำคำนามเพศชายเอกพจน์นะคะ mucha ถ้านำคำนามเพศหญิงเอกพจน์นะคะ muchos ถ้านำคำนามเพศชายพหูพจน์นะคะ แล้วก็ muchas ถ้านำคำนามเพศหญิงพหูพจน์นะคะ
ทีนี้ตัวอย่างก็คือ Aquí hay mucha gente ที่นี่มีคนมาก คนที่นี้เนี่ยเป็น people ก็จริงนะคะ แต่ในทาง grammar แล้วเนี่ยเขาเป็นนามเพศหญิงเอกพจน์นะคะ singular นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ mucha นะคะ ต้องใช้ mucha ขยาย gente ต่อมา tenemos muchos ejercicios que hacer พวกเรามีแบบฝึกหัดที่จะต้องทำมากมายนะคะ ejercicios เป็นนามเพศชายพหูพจน์นะคะ ลงท้ายด้วย o เป็นเพศชาย มี s เป็นเพศเป็นพหูพจน์นะคะ mucho ก็เลยต้องผันเป็น muchos ขยายอยู่ข้างหน้านะคะ ต่อมานะคะ ถ้าขยาย mucho ขยาย verb นะคะ verbo จะอยู่หลัง verb นะคะ อย่างเช่น mi marido trabaja mucho สามีของฉันทำงานหนักมากนะคะ ทำงานมาก Ella estudia mucho เธอเรียนเยอะมากหรือเธอ ทบทวนบทเรียนเยอะมากนะคะ ทีนี้เรามาดู ทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า เพื่อที่จะให้เข้าใจการใช้ muy กับ mucho ให้มากขึ้นนะคะ Estoy alegre ahora. Alegre ตรงนี้พวกเอ่อเป็น adjective นะคะ แปลว่าเอ่อร่าเริง แปลว่า happy ก็ได้นะคะ ขยาย adjective ก็ต้องเป็น muy นะคะ ข้อสอง Ricardo y Luisa tienen gatos y perros. Ricardo กับ Luisa เนี่ยมีสุนัขแล้วก็แมวหลายตัวนะคะ อันนี้เป็นนามนะคะ sustantivo plural นะคะ เพศชายด้วย ไม่รู้ว่าเพศอะไรก็เพศชายไปก่อนนะคะ ก็ต้องเป็น muchos นะคะ เพราะผันเป็นเพศชายพหูพจน์นะคะ ต่อมาข้อสาม Su teléfono es caro, es de oro. โทรศัพท์ของเขาว่าแพงมาก ทำจากทองนะคะ es de ทำจากนะคะ Caro เป็น adjective นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น muy caro นะคะ ข้อสี่ Mi vecina es amable, siempre me trae pasteles. เพื่อนบ้านของฉันเนี่ยนิสัยดีมาก มักจะนำเค้กมาให้ฉันนะคะ Amable นิสัยดีเป็น adjective adjetivo นะคะ ก็ต้องเป็น muy นะคะ ต่อมา Con Lisa generalmente hablamos กับลิซ่าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะพูดเยอะนะคะ ขยาย verbo ก็ต้องเป็น mucho นะคะ อยู่หลัง verbo ต่อมาข้อหก Los médicos en mi ciudad ganan bien. คุณหมอในเมืองของฉันเนี่ย ได้รับค่าจ้างที่ดี ganan แปลว่า earn นะคะ earn ขยายดีซึ่งเป็น adverb ก็ต้องเป็น muy bien นะคะ ต่อมา comer dulces no es bueno กินของหวานนะคะ dulces แปลว่าของหวานหลายๆอย่าง มันไม่ดี ดีเป็น adjective เพราะฉะนั้นของหวานหลายอย่างเป็นของหวานเป็นเพศชายนะคะ ก็ต้องเป็น muchos dulces no es ขยาย adjetivo ก็ต้องเป็น muy bueno ต่อมาข้อ แปด Las nubes blancas me gustan ฉันชอบเมฆสีขาวมากนะคะ ขยาย gustan ที่เป็น verbo ก็ต้อง mucho นะคะ ต่อมา Los sábados pasamos tiempo en el campo ทุกๆวันเสาร์เนี่ยพวกเราจะไปใช้เวลาเยอะมากที่ชนบทนะคะ เวลาเป็น sustantivo masculino เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น mucho tiempo นะคะ ข้อ สิบ Mi profesor de matemática no es simpático คุณครูเลขของฉันเนี่ยไม่นิสัยไม่ได้นิสัยดีนะคะ simpático เป็น adjetivo ก็ต้องเป็น muy simpático ข้อ สิบเอ็ด En mi habitación hay plantas grandes ในห้องของฉันมีต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใหญ่นะคะ plantas เพศหญิงพหูพจน์เป็นนามเพศหญิงพหูพจน์นะคะ ก็ต้องเป็นขยายนามก็ต้องเป็นชุด mucho แต่อันนี้เป็นเพศหญิงพหูพจน์ก็ต้องเป็น muchas ข้อ สิบสอง El novio de Carmela es divertido แฟนของกาเมล่าเนี่ยเป็นคนที่สนุกสนานนะคะ divertido เป็น adjetivo เพราะฉะนั้นก็ต้องขยาย adjetivo ก็ต้องเป็น muy ข้อ สิบสาม En el restaurante en mesas hay una rosa roja ในร้านอาหารในหลายๆโต๊ะเนี่ยมีดอกกุหลาบแดง หลายๆขยายโต๊ะหลายๆโต๊ะ โต๊ะเป็นเพศหญิง พหูพจน์ด้วย ก็ต้องเป็น muchas นะคะ ต่อมา สิบสี่ Chicos son altos cuando tienen quince años เด็กผู้ชายหลายๆคนเนี่ยจะสูงมากเมื่ออายุ สิบห้า ปี ขยายเด็กผู้ชายหลายๆคนเป็นนาม เพศชายพหูพจน์ ก็ต้องเป็น muchos แล้วก็ขยาย altos ที่เป็น adjetivo ก็ต้องเป็น muy ต่อมาข้อ สิบห้า Él está enamorado de su mujer เขารักภรรยาของเขามาก enamorado เป็น adjetivo ก็ต้องเป็น muy นะคะ ค่ะ ก็หวังว่าจะเคลียร์ระหว่างการใช้ muy กับ mucho มากขึ้นนะคะ ยังไงเดี๋ยวเอาไว้อาจจะทำคลิปบรรยายอีกนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ